คุณพัทิลาคะเราพูดคุยกันบ่อยครั้งในเรื่องของอุบัติเหตุมันไม่เลือกสถานที่
ค่ะ อืม
ไม่เลือกเวลาอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้มันมีอุบัติเหตุอันหนึ่ง
ค่ะ อืม
เรื่องหนึ่งมันเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้านะคะกับเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวเขาไปนั่งกินอาหารที่ชายหาดบางแสนแต่ว่ามีลูกมะพร้าวเนี่ยค่ะมาตกใส่หัวพ่อค้าแม่ค้าเองก็บอกนะคะว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วก็สุดวิสัยค่ะ ความคืบหน้าจากเหตุการณ์ลูกมะพร้าวหล่นใส่ศีรษะนักท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีได้รับบาดเจ็บผู้สื่อข่าวเขาเดินทางไปที่จุดลูกมะพร้าวหล่นเป็นล็อกที่ 4 ที่ริมหาดบางแสนบริเวณหาดนั้นเนี่ยค่ะจะมีต้นมะพร้าวเรียงรายเป็นแนวเลยเพื่อความสวยงามโดยต้นที่พยานบอกว่าลูกมะพร้าวหล่นนั้นเนี่ยลักษณะต้นก็จะเอนเอียงไปทางทะเล อยู่เหนือร่มเตียงผ้าใบที่ผู้ประกอบการนำมาตั้งให้นักท่องเที่ยวได้มานั่งชมวิวทะเลบางแสนโดยแม่ค้าบางแสนก็ชี้ให้ดูนะคะลูกมะพร้าวลูกนี้แหละหล่นอยู่ บอกว่าเป็นลูกมะพร้าวที่หล่นลงมาเป็นลูกขนาดเดียวกันกับขนาดนี้แต่ลูกเนี่ยจะยาวกว่านิดหน่อยนะคะเป็นมะพร้าวอ่อนยังไม่มีเนื้อ ทางด้านของนางสาวจุฑามาศไซงามเอี่ยมแม่ค้าขายไก่ย่างบางแสนและนายนาวีอินกล่ำพ่อค้าขายอาหารทะเลเขาก็บอกว่า มีนักท่องเที่ยวแจ้งมาค่ะว่ามีลูกมะพร้าวตกใส่หัวก็เลยแจ้งไปยังกลุ่มไลน์ผู้ประกอบการเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลซึ่งก็มีเหตุจริงๆ ตอนแรกเนี่ยตกลงมาแล้ว1ลูกแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีร่มกั้นอยู่ ต่อมาประมาณ1 ทุ่มก็มีคนมุงเข้าไปเห็นหัวเขาเนี่ย ยุบไปนะคะแต่ว่าไม่มีแผลแตกก็กลัวว่าเลือดจะคั่งในสมอง ทางนี้ก็กลัวว่านักท่องเที่ยวรายอื่นเนี่ยค่ะจะกลัวแล้วก็ไม่กล้ามาเที่ยวยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นหากมีการพบเห็นลูกมะพร้าวที่สุ่มเสี่ยงจะหล่นลงมาบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็จะรีบแจ้งไปยังเทศบาลให้มาตัดมาเก็บไปในทันทีค่ะ
เกิดขึ้นยังไงครับวานเนี่ย
เมื่อวานนี้ค่ะมีนักท่องเที่ยวแจ้งมาว่าลูกมะพร้าวตกใส่หัว เราก็เลยว่าถ่ายรูปแล้วก็แจ้งไปในไลน์ผู้ประกอบการ เพื่อให้เจ้าหน้าที่และหน่วยงานเข้ามาดูแลว่าลูกมะพร้าวตกใส่หัวลูกค้าจริงๆคือนักท่องเที่ยวเขานั่งอยู่โต๊ะนู้นนะคะแล้วตอนแรกเขาบอกว่าตกมาแล้วรอบนึงแต่พอดีมีร่มกั้นอยู่ แล้วทีนี้รอบสองในช่วงหัวค่ำประมาณทุ่มป่าเกือบ2 ทุ่มเราก็เลยไปดูเห็นเขามุงดูกันว่าเขาบอกลูกมะพร้าวตกใส่หัวเรากับแม่เติร์กก็คือว่าไปดูลูกค้าแล้วก็ไปจับหัวเขาดูว่ามีเลือดออกเยอะไหมแต่ทีนี้มันไม่ได้มีเลือดออก เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทางโรงพยาบาลเดี๋ยวให้เขามารับให้ไปสแกนเช็คสมองดู คือมันเลือดไม่ออกอ่ะหนูก็ด้วยความที่เรากลัวมันจะคั่งหรืออะไร ด้วยความที่แบบเราก็อยากให้นักท่องเที่ยวแบบสบายใจว่าเขาไม่เป็นอะไรอย่างน้อยๆว่า อย่างหนูว่า ในฐานะแม่ค้าคนหนึ่งที่เราขายของอยู่ชายหาดบางแสนเราก็ดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่อยู่แล้วค่ะ ก็อยากให้เขามาแบบประทับใจเพราะว่า
ใช่ค่ะอันนี้เป็นอุบัติเหตุ
มันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกเราเองแม่ค้าบางทีก็ลอกเจาะน้ำเรายังโทรแจ้ง่เทศบาลเขาก็มาตัดให้
ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก ใช อ่า